Matichon Podcast.
Matichon Podcast ภาพเก่าเล่าตำนาน กรณีเรือมายาเกวสที่เป็นปริศนามาถึงทุกวันนี้ โดยพลเอกนิพัทธ์ ทองเล็ก เรือมายาเกวส ข้อมูลรั่วต่อมาภายหลังว่าเรือลำนี้น่าจะบรรทุกอาวุธ เหตุการณ์เล็กๆในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ประธานาธิบดีนิกสันสั่งให้กองทัพสหรัฐทยอยถอนตัวออกจากสงครามเวียดนาม หลังจากเด็กหนุ่มอเมริกันราว ห้าหมื่นแปดพัน คนมาเสียชีวิต บาดเจ็บ พิการอีกมหาศาล ในสงครามโหดเพื่อปกป้องเวียดนามใต้นานกว่า สิบ ปี กองทัพสหรัฐใช้เวลาก่อนถอนตัวเพื่อถ่ายโอน ภารกิจสู้รบให้กับกองทัพเวียดนามใต้ที่แสนจะกลวง อ่อนแอ คอร์รัปชัน ไม่รบจริง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นวันสุดท้ายที่สหรัฐทยอยถอนทหารสหรัฐนับแสนนายออกจากสงครามในเวียดนาม ก่อนหน้านั้นสหรัฐ เวียดนามเหนือ เวียดนามใต้ ไปเจรจาเพื่อทำข้อตกลงปารีส ข้อตกลงปารีสเป็นข้อตกลงที่ยุติสงครามเวียดนามอย่างเป็นทางการ โดยมีการลงนามเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก ข้อตกลงดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อยุติการสู้รบและฟื้นฟูสันติภาพในเวียดนามเพื่อยุติสงคราม เมื่อไม่มีกองทัพสหรัฐ รัฐบาล รวมถึงกองทัพเวียดนามใต้ ทำได้แค่ประคองสถานการณ์ไปวันๆ การบริหารบ้านเมืองเหลวแหลก สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด กองทัพเวียดนามเหนือที่รบจริง เก่งจริง ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตและจีน บุกเข้าสู่กรุงไซ่ง่อน เมืองหลวงของเวียดนามใต้ เรียกกันว่าไซ่ง่อนแตก ผู้นำเวียดนามใต้ประกาศยอมแพ้ ต่อมาเปลี่ยนชื่อไซ่ง่อนเป็นนครโฮจิมินห์ ตามชื่อผู้นำเวียดนามเหนือที่เป็นฮีโร่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ราชอาณาจักรลาวล่มสลาย ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ ทหารสหรัฐถอนตัวออกไปจากภูมิภาคเวียดนาม ลาว เหลือเพียงกำลังทหารสหรัฐในประเทศไทย หน่วยทางเทคนิคจำนวนไม่มากนัก ซึ่งส่วนใหญ่ทำงานในฐานทัพของไทยในภาคอีสาน เช่นค่ายรามสูร สัตหีบ อู่ตะเภา ค่ายรามสูร ตำบลโนนสูง สร้างขึ้นโดยสหรัฐเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยสำนักงานความมั่นคงกองทัพบกสหรัฐ เป็นหน่วยข่าวกรองคลื่นสัญญาณ โดยทหารบกสหรัฐร่วมกับสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ มาเข้าสู่ประเด็นหลักเรื่องเรือมายาเกวส ผู้เขียนเป็นนักเรียนนายร้อยจปรปีสาม ชอบอ่านหนังสือพิมพ์ที่หมุนเวียนซื้อกันมาแบ่งอ่าน สนใจเรื่องของสงครามเวียดนาม ข่าวเรื่องเรือมายาเกวสปะทุขึ้นมาดังเปรี้ยง ผสมรวมไปกับกระแสนักศึกษาในกรุงเทพที่ทรงพลังในการควบคุมรัฐบาล ผู้เขียนค้างคาใจมาตลอดว่านี่มันอะไรกัน หากแต่ไปค้นพบและขอนำมาเล่าต่อดังนี้ครับ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เรือสินค้าขนาดยักษ์ของสหรัฐชื่อมายาเกวส บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เต็มลำ ซึ่งแล่นระหว่างฮ่องกงไทย ขณะที่แล่นอยู่ห่างจากชายฝั่งของประเทศกัมพูชา หกสิบ ไมล์ ซึ่งถือเป็นเขตน่านน้ำสากล ถูกเรือปืนของกองกำลังเขมรแดง สามถึงสี่ ลำ ปล้นแล้วบังคับเรือเข้าสู่น่านน้ำของกัมพูชา ลูกเรือคนหนึ่งได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ลูกเรือของเรือออสเตรเลียได้รับและส่งต่อไปยังฝ่ายอเมริกัน รัฐบาลเขมรแดงแถลงต่อมาว่า เรือสหรัฐลุกล้ำน่านน้ำกัมพูชา จึงนำเรือไปจอดไว้ที่เกาะตาง ใกล้กับเมืองกำปงโสง หรือเมืองพระศรีหนุในปัจจุบัน เขมรจับตัวกัปตันและลูกเรือไว้ทั้งหมด สามสิบเก้า คน นี่เป็นเวลาเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นหลังสงครามเวียดนามสิ้นสุดลง รัฐบาลสหรัฐถือว่าการปล้นเรือสินค้าสหรัฐเป็นการละเมิดสิทธิ กองทัพสหรัฐจึงออกค้นหาเรือที่ถูกยึด เครื่องบิน พี สาม โอไรออน ของกองทัพเรือสหรัฐไปพบเรือดังกล่าวนอกชายฝั่งเกาะตาง ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา สหรัฐส่งหน่วยนาวิกโยธินจากเกาะโอกินาวาและอ่าวซูบิก เข้ามาที่สนามบินอู่ตะเภา โดยมีเครื่องบินรบจากฐานทัพอเมริกันที่จังหวัดอุดรธานี และนครราชสีมาออกปฏิบัติการร่วมด้วย สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เครื่องบิน เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ของทหารอากาศสหรัฐสองลำก็เข้ามาในพื้นที่ ในคืนนั้นเรือปืน เอ ซี หนึ่งสามศูนย์ Spectre มาบินวนรอบเกาะเพื่อเฝ้าติดตามสถานการณ์ตลอดทั้งวันและจนถึงช่วงเย็น เรือปืนเขมรแดงเดินทางไปกลับระหว่างเรือ เกาะตาง และแผ่นดินใหญ่ของกัมพูชา กองกำลังสหรัฐและเขมรแดงยิงต่อสู้กัน สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เครื่องบินของทหารอากาศสหรัฐยังคงยิงกราดใส่เรือปืนและเรือข้าศึกในพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้เรือเหล่านั้นเข้าถึงแผ่นดินใหญ่ สิบห้า พฤษภาคม กองกำลังสหรัฐได้รับคำสั่งให้ยึดเรือมายาเกวสและนำลูกเรือกลับมาให้ได้โดยเร็ว หน่วยกองทัพอากาศที่ เจ็ด วางแผนจะเข้าควบคุมเรือและค้นหาลูกเรือ ซึ่งคาดว่าถูกกักตัวอยู่บนเกาะ สหรัฐปรับแผนตัดสินใจใช้นาวิกโยธิน เครื่องบิน ซี หนึ่งสี่หนึ่ง Starlifter ของทหารอากาศสหรัฐ ลำเลียงนาวิกโยธินมาลงสนามบินอู่ตะเภาในประเทศไทยแบบเร่งด่วน ภารกิจนี้ใช้เฮลิคอปเตอร์ทั้งหมด สิบสี่ ลำ เพื่อนำนาวิกโยธินสหรัฐไปยังเรือพิฆาต ยู เอส เอส Harold E. Holt ซึ่งจะต้องเข้ายึดคืนเรือมายาเกวส กองกำลังของสหรัฐมืดบอด ไม่มีข้อมูลข่าวกรองทหารเขมรบนเกาะ ไม่ทราบว่าลูกเรืออยู่ที่ไหน แต่ก็ต้องเดินหน้าปฏิบัติการ ผลปรากฏว่าลูกเรือไม่ได้อยู่บนเกาะ และกองกำลังเขมรเตรียมการรบกับทหารอเมริกันไว้เต็มพิกัด นาวิกโยธินประมาณ สองร้อยสามสิบ นาย ไปถึงเพื่อโจมตีเกาะ ปะทะกับเขมรแดง เฮลิคอปเตอร์สามลำไปลงจอดบนเรือ ยู เอส เอส Holt ซึ่งต่อมาได้ขึ้นเรือมายาเกวสสำเร็จและพบว่าบนเรือไม่มีใครอยู่ เฮลิคอปเตอร์ทั้งสองลำถูกยิงอย่างหนัก ส่งนาวิกโยธินลงพื้นแล้วก็ต้องรีบบินออกทะเล หนีห่ากระสุนเขมร เฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำตกลงในทะเลห่างจากฝั่งไปหนึ่งไมล์ เฮลิคอปเตอร์ทหารอากาศสหรัฐลำหนึ่งถูกยิงเสียหายอย่างหนัก แต่ก็ประคองบินกลับถึงอู่ตะเภาของไทยได้ ช่างเครื่องได้รับบาดเจ็บสาหัส มีกำลังพลนาวิกโยธิน หนึ่งร้อยเก้า นาย และทหารอากาศ ห้า นาย ปฏิบัติการอยู่บนเกาะ ซึ่งถูกข้าศึกยิงอย่างหนัก เครื่องบิน เอ เจ็ด เอฟ สี่ และเครื่องบินรบ สเปกเตอร์ เอ ซี หนึ่งสามศูนย์ ของกองทัพอากาศสหรัฐ ได้เพิ่มการโจมตีทางอากาศและทิ้งระเบิดใส่ทหารเขมรบนเกาะ เครื่องบินจอยลี่ สี่หนึ่ง ซึ่งบินกลับไปเติมเชื้อเพลิงจากอู่ตะเภาแล้ว บินกลับมาเพื่อพยายามช่วยขนถ่ายนาวิกโยธินลงจอดที่ชายหาดฝั่งตะวันตก ซึ่งได้รับความเสียหายอย่างหนักจนไม่สามารถบินขึ้นได้อีก นี่คือสงครามระหว่างทหารเขมรแดงสหรัฐที่ไม่ค่อยมีใครทราบ เรื่องนึกไม่ถึงปรากฏขึ้น เช้าวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เพียง สาม ชั่วโมงหลังจากการเปิดโจมตีดุเดือด เรือประมงไทยชักธงสีขาวแล่นเข้ามาใกล้เกาะตาง และถูกลูกเรือของเรือพิฆาต ยู เอส เอส Henry B. Wilson สกัดไว้ กัปตันเรือมายาเกวสและลูกเรือทั้งหมดอยู่บนเรือประมง ทุกคนปลอดภัย ข้อมูลตรงนี้สับสนมีบันทึกหลายแง่มุม กองกำลังสหรัฐได้รับคำสั่งให้ถอนตัวออกจากเกาะตางอย่างกระทันหัน ลูกเรืออเมริกันได้รับการช่วยเหลือแล้ว ช่วงเวลานั้น ฟอร์ดเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ สรุปแล้วเวลาปฏิบัติการช่วยเหลือเรือมายาเกวส คือระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ทหารสหรัฐเสียชีวิต สิบห้า นาย บาดเจ็บ สี่สิบเอ็ด นาย สูญหาย สาม นาย วงเล็บเสียชีวิต เฮลิคอปเตอร์ ซี เอช ห้าสิบสาม Sea Stallion สาม ลำถูกยิงตก สหรัฐยึดเรือมายาเกวสและตัวประกันกลับคืนมาได้ ขอตัดฉากมาที่การเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ ในเวลานั้น นายกรัฐมนตรีไทยคือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ คือพลตรีชาติชายชุนหวัน ที่ติดตามสถานการณ์อย่างใจจดใจจ่อ หนังสือพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ของไทยตั้งหลักได้ เริ่มรายงานข่าวเข้มข้นอึกทึกว่ากองกำลังสหรัฐที่เข้ามาที่อู่ตะเภาในการปฏิบัติการเรือมายาเกวสนั้นมิได้ขออนุมัติจากรัฐบาลไทยก่อน นักศึกษาเริ่มก่อตัวเรียกร้อง ประท้วงขอให้รัฐบาลจัดการ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เรียกประชุมด่วนคณะรัฐมนตรี สั่งการให้เอกอัครราชทูตไทยในวอชิงตัน ยื่นบันทึกต่อรัฐบาลสหรัฐ แล้วให้เดินทางกลับมากรุงเทพเพื่อปรึกษาข้อราชการ นักศึกษากลุ่มหนึ่งนำพวงหรีดดำไปวางหน้าสถานทูตสหรัฐในกรุงเทพ เครือข่ายขบวนการนักศึกษาทำงานเข้มแข็ง รวมถึงผู้นำกลุ่มพลังต่างๆ ออกมาส่งเสียงเพื่อจัดการชุมนุมประท้วงสหรัฐ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นักศึกษา ประชาชน ตั้งขบวนหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วเคลื่อนตัวพร้อมป้ายที่มีข้อความตำหนิ ขับไล่กองทัพสหรัฐ แล้วไปหยุดลงหน้าสถานทูต พลตรีชาติชาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เห็นว่าอุณหภูมิบนท้องถนนเริ่มระอุ จึงเชิญนายเอ็ดเวิร์ดมาสเตอร์ อุปทูตสหรัฐมาที่กระทรวงการต่างประเทศ นายเฮนรี่ คิสซินเจอร์ มีหนังสือแสดงท่าทีเป็นมิตร ระบุว่าหากเป็นการรบกวนก็ขอแสดงความเสียใจ รวมทั้งส่งจดหมายจากวอชิงตันแสดงความเสียใจต่อการปฏิบัติ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ นายกรัฐมนตรี และพลตรีชาติชาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ รับมือกับสถานการณ์ร้อนแรงได้ดี ประชาชนคนไทยพอใจ มีการเจรจาทำข้อตกลงเรื่องการถอนทหารสหรัฐ เจ้าหน้าที่ทางเทคนิคในค่ายทหารในภาคอีสานออกจากไทยอย่างรอบคอบ สุขุม ถ้าจะว่าไปแล้ว เมื่อหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็ได้แถลงนโยบายว่าจะดำเนินการให้มีการถอนทหารและฐานทัพสหรัฐออกจากประเทศไทยภายในหนึ่งปี บันทึกต่อไปนี้เป็นข้อมูลจากสถาบันพระปกเกล้า ผู้เรียบเรียงคือธิการศรีนารา สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มีการชุมนุมใหญ่ของฝ่ายนักศึกษาประชาชน เพื่อแสดงมติต่อต้านอเมริกาอีกครั้งที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แต่การเคลื่อนไหวต่อต้านครั้งใหญ่ที่สุด เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งเป็นวันกำหนดเส้นตายของรัฐบาลไทย ให้สหรัฐถอนทหารและฐานทัพออกจากประเทศไทย ได้มีการชุมนุมใหญ่ต่อต้านอเมริกาที่สนามหลวง ตรงข้ามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และปรากฏว่ารัฐบาลหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชยืดกำหนดให้ฝ่ายสหรัฐอีก สี่ เดือน เพื่อเก็บข้าวของออกจากประเทศ เมื่อนักศึกษาได้ทราบผลเช่นนั้น ก็ได้มีการประณามรัฐบาลว่าไม่จริงใจ และตกลงให้มีการเดินขบวนไปยังสถานทูตอเมริกาในวันรุ่งขึ้น เพื่อกดดันให้ฝ่ายสหรัฐให้ทำตามกำหนดเวลาในครั้งนี้ให้ได้ ดังนั้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม จึงมีการเดินขบวนใหญ่ของนักศึกษาประชาชน จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ไปยังสถานทูตสหรัฐที่ถนนวิทยุ กรณีนี้ได้เป็นเหตุรุนแรงเมื่อมีคนร้ายโยนระเบิดใส่ขบวนแถวของประชาชน เมื่อเคลื่อนไปถึงหน้าบริเวณโรงภาพยนตร์สยาม ทำให้มีผู้เสียชีวิต สี่ คน แต่ขบวนของนักศึกษาก็ยังเคลื่อนต่อไปจนถึงหน้าสถานทูตสหรัฐ และนำโปสเตอร์ผ้าประกาศเจตนารมณ์ ยี่สิบ มีนาคมไปติดประกาศไว้ มาจนถึงวันนี้ยังเป็นปริศนาว่าเรือลำนี้บรรทุกอะไรไปให้ใคร เป็นประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ